สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะตามคำเรียกร้องนะฮะ วันนี้ผมจะมา cast เกม แปดบิตนะครับชื่อเกมสามเหมียวยอดนินจานะฮะก็มาชมกันเลยนะครับ เนี่ยกด select นะมาที่ stage หนึ่งก่อนนะ เอาละจะใช้ตัวไหนดีนะครับมีพุนลูนนะ มีสกาซี่นะฮะแล้วก็มี เจสทาโร่นะหรือยันยันทาโร่นั่นเองฮะเอายันทาโร่ก็ได้ครับ ลุยครับ นี่ฮะ เมื่อก่อนนี้ผมเล่นพีคๆนี่โอ้โห เป็นอะไรที่มันมากครับเกมนี้ เฮ้ยไม่มีทางครับ ลงมาอีกรอบนะมามาเก็บนะเพื่อจะได้ เอ่อทำให้ได้สุดยอดนะครับ เอ๊ะ ผมว่าเดี๋ยวผมใช้ไอตัวตัวอ้วนก่อนนะ นี่ครับ ต่อยอะมาหินกระจายครับ ดูก่อนนะมีอะไรบ้าง เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ครับลุยครับลุย อ๋อต้องใช้ตัวสว่านเจาะเข้าไปครับคอตตอนนะ นี่ครับ อ๋อมีหัวใจให้เก็บนะครับ นี่ครับ เจาะเข้าไปครับ เจาะแล้วพลังเฮลมันจะลดลงนะฮะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะเพิ่มให้ฮะ นะครับเดี๋ยวเพิ่มให้แล้วนะครับ วิ่งไปฟันครับ นี่ครับจัดการครับจัดการเฮ้ยเฮ้ย แต่กระดิ่งแล้วนะฮะ เฮ้ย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  ไอโตเพิ่มแล้วขึ้นแล้วครับ ใช้ตัวอ้วนนะต่อยครับ เฮ้ยชุบผมลงข้างล่างก่อนนะมีอะไรให้เก็บครับอ๋อโถนึกว่าอะไร ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วฮะ ต้องต้องซากครับลุยกันครับลุยกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย นี่ ฟันซะ เดี๋ยวนี้มันจะปล่อยไข่ออกมานะ เจอบอสแล้วครับ <coughs> นี่ครับมันจะไปคุยกับไอตัวขุนพล อีกานะครับ นี่ครับมันจะเตะท่านะโอ้ แหมเป็นสเต็ปเขาเลยนะ นี่ข้าจะ เอา ลูกน้องมาให้โชว์นี่เลยนะหุ่นยนต์นะ ตัวนี้มีอะไรมากครับใช้พลังพายุฮะเนี่ย ได้หลายฮิตเลยนะฮะ นี่ฮะ อีกดอกครับ อีกดอกครับ อีกดอกครับโอ้ใช้จนหมดนะฮะแล้วก็ตายฮะไม่มีอะไรบ้างครับ ทริคเลยนะฮะ เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะไปแล้ว ต้องมี step นี้เนี่ยโอ้โหทุกฉากแล้วนี่ฮะ โอ้โชกุนโมโหครับโชกุนทำงานพลาดอีกแล้วเหรอ เฮ้อนายท่านข้าขออภัยด้วย ไอ้ลูกน้องที่ข้าส่งไปมันกากเหลือเกิน เฮ้อ แกอย่ามาแก้ต่อว่าเอาละครับเวลาโมโหโชกุนมันจะระเบิดตัวเองนะนี่โชกุนแบบกังฉินเนี่ย นี่ โอ้โหอย่างฮาครับ ไป stage สองเลยฮะ นี่ครับเจ้าหญิงมิสไซนะฮะตัวนี้ เอาสกาซี่บ้างครับอ่าลองดูนะฮะสกาซี่ที่ใช้ใช้ล่มนะฮะ นะ เป็นพวก แมวขี้หลีฮะ ดูก่อนนะ เฮ้ย ขอเป็น ชิโนบิก็ได้นะไม่มีอะไรนะโอ้ ใจร้ายจัง โอ้ย เก็บเอาเองก็ได้ครับอย่าไปสนใจอะไรมาก นี่ครับ จัดการครับจัดการมัน เนี่ยเก็บตรงนี้ก็ได้ฮะชิโนบิโอ้ความจริงผม เนี่ย แต่เป็นพลังสุดยอดนะ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย เอายังไม่มีนะไม่เป็นไรครับ ปึ๊บลงทางนี้นะครับ อ๋อได้กระดิ่งนะ เอ๊ขอไนโตรจะดีไหมหนอ มีไนโตรบ้างก็ดีนะเอาไว้ โอเคครับ ได้ไนโตรแล้ว วิ วิโอ้โห หนีครับหนีหนี วิ หนีจะไม่รอดเอานะอย่าไปยุ่งกับมันครับอย่าไปยุ่งกับมัน เอาละ โอ้อีกามัน <laughs> เศร้าซอยฮะ โดนเจ้าหญิงมิไซเล่นงานเข้าไปเมื่อกี้ เนี่ยทำให้ตายสุดยอดครับเนี่ยโอ้ยดับเพลิงฮะ เฮ้ยดับเพลิงเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ฮะหมดแล้วครับหมด ในโตหมดครับ อุ้ย โอ้ ปัดไม่โดนมาเลยฮะ เนี่ยอีกสองทีก็ตายแล้วฮะ เป็นบอสเอ่อปลานะฮะหน้าคนนี่ฮะ โอ้โห เข้า stage สามต่อไปนะ ด่านสามครับนี่ฮะด่านคอนโดนะ ตึกใบหยก นี่ฮะมันมีแผนการชั่วร้ายนะนะไอโชกุนนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะแหมมันวางแผนไว้นะฮะ อย่าไปยุ่งกับมันนะวางแผนก็วางแผนไปนะฮะใช้ลองใช้พลลูนดูบ้างนะ เนี่ยพลลูนจะใช้เล็บขวดนะ สมกับเป็นแมวจริงๆนะพลลูน โดนสองฮิตเลยนะฮะขวนทีนะพลลูนก็ดีเหมือนกันนะแต่มันระยะมันใกล้ไปนะ เนี่ย เป็นแมวสาวนะนินจาแมวสาวนะ นี่ครับ ขวนเข้าไปฮะพลลูน ขอชิโนบิหน่อยแล้วกันนะ มีไหมเอ่ย ได้แล้วชิโนบิฮะ ได้ เอ่อ Heartbreak Kid นะฮะไม่ใช่ชอนไมเคิลนะ Heartbreak Kid อันนี้มันเป็นทำให้ตายเขานะ ทำให้ของพลลูนเขานะ อุ้ย โอ้แกงอุ้ย โฉบนินจาสาวได้ยังไงนี่ฮะ นี่หลบก่อนนะ อันนี้ใช้ ไอ้เนี้ย มิอะไรนะมิเอตอนอะไรจำไม่ได้แหมภาษาอังกฤษผมเอ้ภาษาญี่ปุ่นผมไม่ค่อยแม่น ใช้พลูนก่อนนะ อุ้ย ไอ้นี่ก็โอ้ น่าเบื่อตรงนี้นะฟันก็ไม่ค่อยจะโดนอุ้ย ใช้กอตตอนนะ สว่านนะทะลวงเข้าไปฮะ เอาก่อนนะตรงนี้ ใช้พลูนนะ โอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งเลยฮะ ปึ๊บ ต้องใช้เนี้ย ตรงนี้วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปฮะ แล้วก็เนี้ยค่อยๆไปค่อยๆไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี้ยมันจะไม่เปลืองพลังงานมากนะฮะ ตัวนี้มีสูตรครับไม่มีอะไรมากฮะ เนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นการแนะนำตัวนะ <laughs> เนี่ยไอตัวนี้ขี้หลีแมวขี้หลีสกาซี่ฮะแมวขี้หลี แล้วก็พลูนะแมวผู้มีความแต่ความรักอย่างเดียวนะ อย่าไปสนใจมันนะ นี่ครับใช้ นี่ฮะ เฮ้ยปุ๊บเนี่ย ทางนี้ เฮ้ย เนี่ยยิงพี่ครับ ยิงเข้าไปฮะ แหม เจอแมวอ้วนเข้าไปฮะ จะปล่อยบาซูก้า คล้ายๆแฟลชบอมของกาลาสุนะ โมโหแล้วครับโชกุน โอ้โหนี่เจ้าทำงานพลาดตั้งกี่ครั้งแล้ว โอ้ยนายท่านอย่าทำอย่างนี้อย่า โอ้ยโดนแล้วครับ นี่ <laughs> ระเบิดตัวเองนะ โอ้อีกแล้วครับท่านเละครับ เข้า stage ที่สี่เนี่ยเป็นปราสาทโชกุนนะ นี่ฮะเจ้าหญิงฮะอันนี้เจ้าหญิงของเอ่อเจ้าหญิงกระต่ายฮะ เอายันทาโร่ก็ได้ฮะ เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมีนกกระจอกเทศนะโอ้ยมี ไอตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยใครพวกหุ่นซามูไรทูเปอร์อะไรเงี้ย นี่ฮะ วิ่งเข้าไปฮะ เนี่ยมันจะเป็นพายุหมุนนะเนี่ย ตามไปฟันเลยครับไม่ต้องไปสนใจมาก อันนี้ก็ไม่ต้องไปต่อยหินอะไรมากมายนะไม่ต้องไปโชว์เพลาแล้วมากนะ หินก้อนเดียวเลยฮะ ต่อยเข้าไปฮะแค่นี้เองนะผ่านแล้วฮะ <laughs> บางทีโชว์เพลาไปเยอะไปหน่อยฮะเดี๋ยวเพลาหลุดนะอย่าไปโชว์เพลามันเยอะ นะครับเป็นนกครับเป็นนก ส่งมาอีกรอบนะมาเก็บชิโนบิอีกรอบนะนะ เนี่ยแล้วก็โดดยาวไปเลยนะเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วฮะนี่ยังอุตส่าห์จะออกไข่มาอีก ในโตวะในโตไม่เอาไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรบ้าง เฮ้ยอุ้ยอุ้ย มาทางนี้ครับมาทางนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเราจะตัดฉากไอ้นกพวกนี้ได้นะ เฮ้ยโอ้ยมีไอ้พวกสับผมมานะแหมมันฟองสบู่มัน ปุ๊บเนี่ยไม่ได้ได้กินนะฮะโอ้ยเจอ อ่อยเหยื่อเมื่อกี้นี้อ่อยเหยื่อเสร็จแล้วก็ปล่อยไฟนะพวกนี้อย่าไปหลอกอย่าไปหลงกลมันเชียร์ ฮะปล่อยไปฮะ <laughs> มันจะหมุนเลยก็ช่างมันนะ อุ้ย นี่ฮะแต่ชิโนบินะไม่เอานะเดี๋ยวกลายเป็น ท่ากระจอกนะ นะ อุ้ยผมละเกียดไอ้ไอ้พวกนกเฉียวๆจริงๆเลยเนี่ย เนี่ยโอ้โหเท่ครับ โชว์โชว์เทพครับโชว์เทพ อย่าไปยุ่งมาแล้วมันจะโชว์เทพเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ย มันเป็นพวกแบบเหมือนคล้ายๆพวกหุ่นไลกานะ เทนงูนะหุ่นเทนงูนะ เนี่ยตายนะเทนงู เนี่ย เก๊กเหมือนเดิมฮะแหมแอค action ท่าเยอะนะปีกก็ตายจะมาคุยอะไรกันเลยสักอย่างเนี้ยมาเจอกันใน stage ที่ห้าครับ เอาละฮะแหมกอดแลชนะไอ เนี่ยส่งพิซซ่า <laughs> การอดิเรกของเขาเลยนะส่งพิซซ่า เอาสกาซี่ฮะลองดูฮะ ไหนจะเจอกับโชกุนแล้วนะอยู่ชิมิสึอุ้ย นี่ครับวิ่งครับวิ่งสู้ฟัดเลยฮะ เก็บชิโนบิฮะ นี่ครับ จะได้พลังดาบไฟนะ อันนี้ต้องใช้สว่านเจาะเยอะเลยนะ ฮะก็ตอนนะ เอาละ ไปแล้วไปแล้วครับอย่าไปยุ่งกับมันมากครับ เจาะตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับเราใช้แมวอ้วนนะ ต่อยเข้าไปฮะ เอเวนสกาซี่นะ วันจะไปทางนี้นะ วิ พอแล้วฮะไอตัวอ่อยเหยื่อครับแหม วิ โอ้โหเจอลาวาอะไรเพียบไปหมดเลย ลองทางนี้ไปดูนะ น่าจะเป็นทางนี้แล้วครับ เพราะว่าฉากนี้มัน ค่อนข้างจะวนนะ หาทางออกไม่ค่อยจะไปนะ อุ้ยโอ้เจอนกกระจอกเทศลอยมา เฮ้ย เอ้ย เอ๊ะเหมือนผมวนนะเนี่ย วนจริงด้วย เฮ้ยไม่เอานะมีชิโนบิไงเนี่ย ผมวนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยผมจะวนนะเนี่ย วนนั้นเสียเวลาเสียอนาคตเลยฮะ อ่าผมวนจริงด้วยแหละ รู้สึกว่าผมจะวนแล้วล่ะ หาทางไปก่อนนะ อุ้ย อุ้ย เนี่ย ผมก็ทางผมจะวนแล้วล่ะ ต้องหาทางไปออกนะอุ้ย ทางนี้ อ๋อตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นไปนะ อุ้ยโอ้ เอา โอ้โหต้องกำจัดแล้วล่ะอย่างเงี้ย งั้นไปไม่ได้แน่ เสียพลังไปเยอะเลยนะเนี่ยอ๋อ ไอตัวสับผมนี่เองนะ จัดการไปฮะไอตัวสับผมเนี่ย อ๋อผ่านนะ เนี่ยเจอปลาแล้วเอออะไรของมันเนี่ยมันล้อเลียนกันนะ เนี่ย เอ้ย เนี่ย อุ้ย อุ้ยผม เฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนนะ เฮ้ย โอ้ ยังจะโดนอีก ตายอะเมื่อกี้นี้ อ่าวนมาทางนี้ทางเดิมเลยนะ เก็บ ไม่ต้องเก็บนะไม่ต้องเก็บไปเลยนะ เฮ้ยตัวเหยื่อ มาทางนี้มาทางนี้ เนี่ย จัดการครับจัดการมันอุ้ยอุ้ย เนี่ย เจอไอตัวสับผมนะจัดการมันครับ เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ความจริงตรงนี้ต้องใช้คุณรูนนะความจริงอะ ผมก็ลืมไป เนี่ยโอ้ยทำไมข้าจะแพ้พวกเจ้ายิงด้วยไม่ยอมเนี่ยเธอบอกตัวเอง เออ ติงต้องดีนะ ก็ ขอจบใน part ที่หนึ่งของเกมสามเหมียวยอดนินจาไว้ตรงด่านที่หกก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน part ที่สองนะครับว่าผมจะเล่นยังไงนะแล้วก็จะทุลักทุเลขนาดไหนนะฮะเพราะก็เพิ่งจะเล่นกันนะฮะ ภาคดีไม่ดีไงก็ติชมกันมาได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ